โอ้โห กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมม่อนดีวีนะวันนี้ก็จะมาทำการทดสอบเอา sniper Barrett นะที่แรงที่สุดในเกมนะมายิงไดโนเสาร์ดูนะฮะว่ามันจะยิงสามารถยิงทะลุได้กี่ตัวนะฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันเลยนะฮะไปกันเลย อ้าวมาแล้วเดี๋ยวเรากำลังเดินไปหาฐานลับไดโนเสาร์อยู่นะตอนนี้ <laughs> จะเป็นยังไงนะฮะตื่นเต้นนะฮะไปดูกันเลย นี่นะฮะเอ้ยมามามานี่มาเรียงแถวนี่นะฮะตัวแรกที่เราจะทำการทดสอบคือเจ้าตัวเสาระเบิดนะฮะตัวสีเขียวเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเรามาทดสอบดูนะว่า Barrett จะสามารถยิงทะลุมันได้กี่ตัวนะฮะนี่นะฮะเอาหูแปดตัวแล้วนะฮะเนี่ยเนี่ย ประมาณเจ็ดตัวนะฮะไม่รวมตัวใหญ่นะโดยประมาณมามาเออยืนนิ่งๆนะยิงให้ดู ยิงโอ้โหแม่งนะหูหงายหมดเลยฮะดูฮะโอ้โห โอ้ นอนเป็นศพเลยฮะ โอ้โหคือไม่เหลือฮะเจ็ดตัวเมื่อกี้ก็ไม่รอดนะฮะโอ้โห Barrett นี่พลังทำลายล้างสูงเหลือเกินฮะมามามาเอาใหม่ฮะเดี๋ยวเราทดสอบอีกครั้งนะฮะให้เพื่อความชัดเจนหรือแน่ชัดนะฮะเฮ้ยมานี่คนนึงอะ ยืนอยู่นู่นเอามามานี่นะฮะเจ็ดตัวนะฮะไดโนเสาร์ตัวระเบิดหรือตัวเขียวเล็กๆนะฮะเนี่ย ดูฮะอ่ายืนเป็นแถวแล้วนะฮะเนี่ยเนี่ย ทดสอบยิงดูใหม่นะฮะ ยิงโอ้ ชัดเจนนะคือ สุดยอดมากนะเห็นไหมฮะคือล้มไปเป็นแถวนะดูตัวใหญ่ยืนมอง ลูกน้องแกตายหมดแล้ว โอ้โห โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตัวไหนวะเนี่ย นี่ต้องใช้ตัวแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวต่อมาเราจะมายิงทดสอบกันดูนะฮะแบบตัวผสมกันนะฮะ นี่อุ้ยโอ้โหไดโนเสาร์ตัวใหญ่ขู่เว้ย นี่ <laughs> ดูหัวมันใหญ่ตัวเนี้ยมาฮะมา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 ยืนมายืนเดี๋ยวทำการยิงนะเดี๋ยวยิงให้ดูนะฮะ ยิงมาเลยอุ้ยเอ้าตัวหน้าไม่โดนวะ โอ้โหโดนแต่มันไม่ตายฮะตัวหลังไปตายแทนอ่ะอุ้ยสามารถทะลุได้นะเนี่ยดูฮะโอ้โหไม่โคตรอึดเลยตัวเนี้ย โอ้โหกี่นัดวะน่ะเมื่อกี้โอ้อึดเกิน นี่ฮะเดี๋ยวต่อมาเราจะมาทำการทดสอบยิงไดโนเสาร์เจ้าตัวนี้นะฮะเนี่ยไอตัวสีน้ำตาลใหญ่ๆน่ะ อ่านว่า raptor เปล่าวะตัวนั้นนะ raptor เออประมาณนี้นะฮะอ่านแล้วก็เรื่องของช่างฮะนี่ฮะ นี่ตัวนี้นะฮะเราจะมาการทดสอบดูว่ามันจะสามารถยิงได้ทะลุกี่ตัวนะฮะอ่าแล้วนัดเดียวมันจะตายหมดหรือเปล่านี่ฮะโดยประมาณเจ็ดตัวนะฮะเนี่ยยืนเป็นแถวแล้วดูฮะอยู่เฉยๆนิ่งๆยิง อุ้ยไม่ตายอะไรวะอีกนัดโอ้โหไม่ตายเฮ้ยบางตัวก็ตายเอ้าโอ้โหโดยประมาณสามนัดนะฮะถึงจะหมดนะฮะบางตัวก็ทะลุไม่ทะลุนะฮะ คือตัวนี้แม่งอึดกว่าตัวสีเหลืองเล็กๆอีกนะฮะเนี่ยไอตัวระเบิดอ่ะโอ้โหอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่โอ้ตายเลยโดนเหยียบ นี่โอ้โห โอ้คือเดี๋ยวเรามาทดสอบกันอีกครั้งเพื่อความชัดเจนนะฮะคืออะไรวะตัวนี้มันอึดเกินนะฮะยิงไปไม่ตายเลยเมื่อกี้สามนัดโดยประมาณนะถึงจะตายหมดเจ็ดตัวนะฮะบางทีก็ทะลุบ้างไม่ทะลุบ้างฮะ นี่มาเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบยิงใหม่ดูนะฮะ มามามายืนตรงนี้ต่อแถวเรียกเรียกเดี๋ยวเรียกสมุนกันนะฮะนี่นี่มายืนแล้ว อ่ามาดูกันนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ มามา โอ้นี่นะฮะตอนนี้ครบแล้วโอ้โดยประมาณฮะนี่เจ็ดตัว นี่ฮะ มายืนยืนยืนต่อแถวดิ มานี่ เออ นี่นะฮะ โดยประมาณเจ็ดตัว อ่า เรียงแถวแล้ว เดี๋ยวเรามายิงกันดูนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โห ไม่ตายนะแรก สอง สาม โอ้โห คือสามนัดนะฮะ นัดที่สามน่าจะทะลุหมดเลยนะฮะ แต่นัดแรกนี่คือไม่ตายนะ บางตัวไม่ตายเลยฮะ ว่าง่ายโอ้โห ต่อมาเราจะมาดูตัวต่อมานะฮะ คือไดโนเสาร์พ่นพิษนะฮะ นี่นี่นี่ไอตัวอย่างนี้นะฮะ เรามาดูว่ามันจะสามารถยิงทะลุได้ หรือมันจะอึดกว่าไอตัวสองตัวเมื่อกี้นะฮะ อ่า มาดูกันเลย นี่ฮะ โอ้โห เรียงแถวนี่ฮะ เจ็ดตัวโดยประมาณฮะ ไม่รวมตัวใหญ่นะฮะ นี่มา มา มา ยืน ยิง จะยิงกัน อุ้ย โอ้โห ไม่ตาย อะไรวะ สอง สาม โอ้โห นัดที่สามเหมือนกันนะ คือตัวนี้เหมือนกัน เหมือนกับเจ้าตัวสีน้ำตาลฮะ หรือ raptor นั่นเองนะฮะ raptor raptor อะไรประมาณนี้นะ นี่ โอ้โห อึด อึดจังเลยนะฮะเนี่ย คือว่าง่ายเลย ไอตัวแรกนี่มันไม่อึดเลยนะฮะ แต่ไอสองตัวนี้คือมันอึดมาก ดูระเบิดนะฮะ นัดจะตายเปล่า อ้าว โอ้โห ตายคนเดียวอะไรวะ โอ้โห โดนระเบิดยังไม่ตายนะ คิดดูนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวมาลองดูระเบิดใหม่นะฮะ คือมันอึดเกินนะฮะ ไดโนเสาร์สองตัวนี้นะฮะ เจ้าตัวพ่นพิษกับตัวสีน้ำตาลใหญ่ๆนะฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มาแล้ว วิ่งมา ดูฮะ ระเบิดลูกที่สองฮะ จะทำอะไรมันได้หรือเปล่า มานี่ มารวมกลุ่มกัน เอาระเบิดไปแดกฮะ ดูฮะ จะเป็นยังไง เอ้า ตายแทนนะฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวมาดูลูกที่สามฮะ ผมว่าน่าจะตายแน่นอนฮะ ไป สรุปเลยว่าไอตัว ไอตัวระเบิดนี่คืออ่อนแอสุดเลยนะฮะ สองตัวนี้น่าจะแข็งแกร่งสุดแล้วนะฮะ คือบาเลตนัดเดียวไม่สามารถทะลุได้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูฮะ ระเบิดลูกสุดท้าย จะทำอะไรมันได้หรือเปล่า ไป โอ้โห จะเหลือละฮะ สุดยอดเลยฮะ โอ้ เป็นยังไงฮะ กับการทดสอบเอาบาเลตมายิงทะลุไดโนเสาร์นะ คือตัวระเบิดอ่อนแอที่สุดนะฮะ สองตัวนี้ก็ถือว่าแข็งแกร่งนะฮะ อ่า เป็นไงบ้างฮะ ผมได้ทำการทดสอบไปแล้วหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา บ๊ายบาย